ชิด ก้าวชิด ก้าวชิด ก้าว
ผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์การกีฬาได้แนะนำการฝึกสมองด้วยการก้าวเท้าออกด้านข้าง ในลักษณะ ก้าว ชิด ก้าว เป็นประจำจะช่วยบริหารสมองและการทรงตัวได้ดี เพราะการหกล้มคือปัจจัยเสี่ยงสำคัญของผู้สูงอายุ ครบเครื่องเรื่องสูงวัยกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์
ฮึบ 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 ฮึบ
ติดแล้วนะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ชวนประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่นิยมกินอาหารสุกๆ ดิบๆ มารับชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับฟรีผ่านแอปเป๋าตัง
ตรวจง่าย รู้ผลใน สิบ นาที หากพบว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีระยะเริ่มต้น มีโอกาสรักษาหายได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
รับได้ง่ายๆที่แอปเป๋าตังกระเป๋าสุขภาพ เลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรค ครอบคลุมคนไทยทุกสิทธิการรักษา บ่ว่าสิเป็นบัตรทอง ประกันสังคม หรือสิทธิข้าราชการ
สอบถาม สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์
คัดกรองเร็ว รู้เร็ว รักษาง่าย
เธอ เห็นไหมว่าช่วงนี้เพจปลอมระบาดหนักมาก ทั้งทำบุญสร้างวัด ไถ่ชีวิตโคกระบือ
นั่นน่ะสิ ไหนจะสินค้าแบรนด์เนมราคาถูก แล้วก็มักจะถูกใช้ชื่อเพจที่มีชื่อเสียงเนี่ยยิง ad โฆษณา แม้กระทั่งชื่อบุคคลดังๆเนี่ยก็โดนนะ ไหนจะห้างร้านที่มีชื่อเสียง สร้างเพจปลอมๆมาหลอกให้โอนเงินอีก เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย
พวกเธอดูสิ ตรวจสอบเพจปลอมด้วยข้อสังเกตง่ายๆ ต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าๆ ผู้ดูแลเพจอยู่ในต่างประเทศ เพจเพิ่งสร้างมาไม่นาน มีการยิงโฆษณา
เนี่ย มีการกดโกรธในโพสต์เป็นจำนวนมากเลยนะ สุดท้ายผู้ติดตามไม่มาก ไม่งั้นลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูด้วยก็ได้นะ
อย่าเชื่อ อย่าแชท อย่าคลิก ด้วยความห่วงใยจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังข่าวท้องถิ่นค่ะ
ข่าวท้องถิ่นประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ ชาวจังหวัดอุบลขอบคุณรัฐบาลในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส ผู้ว่าอุบลเตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพหลอกลวงในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส อุบลจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมตามรอยหม่อมเจียงคำ พยากรณ์อากาศ ข่าวบริการ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว ชาวจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณรัฐบาลในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส ขั้นตอนการสมัครไม่ยุ่งยาก และจะนำเงินจากโครงการไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคประจำวัน วันแรกของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับประชาชนทั่วไปผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง คุณก๊อฟชาวจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งการเข้าระบบอาจจะช้าบ้างในช่วงแรก น่าจะมาจากมีคนสนใจเข้าโครงการเยอะ และจะนำเงินจากโครงการไปซื้ออาหาร สิ่งของอุปโภคบริโภคประจำวัน และขอบคุณรัฐบาลในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ให้ประชาชนมีเงินไปใช้จ่ายสำหรับประชาชนทั่วไป สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของทุกวัน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพหลอกลวงในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป เริ่มลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เริ่มวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิ 68 ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการจะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพฉวยโอกาสหลอกลวง เพื่อเอาข้อมูลส่วนตัวหรือทรัพย์สินในหลายรูปแบบ โดยอย่ากดลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ข้อความแปลกปลอม เนื่องจากโครงการรัฐจะไม่ส่งลิงก์ลงทะเบียนผ่านข้อความ อย่าหลงเชื่อเพจ บัญชีโซเชียลที่ไม่เป็นทางการ และขอให้ตรวจสอบว่ามีเครื่องหมายยืนยัน และผู้ติดตามจริงหรือไม่ โดยการลงทะเบียนที่ถูกต้องนั้น ทำได้เฉพาะแอปเป๋าตังและถุงเงิน อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว เช่นเลขบัตรประชาชน วันเกิด พิน โอ ที พี ข้อมูลบัญชีธนาคาร อย่าเชื่อสายโทรศัพท์ที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ โดยหน่วยงานรัฐและธนาคาร ไม่มีนโยบายโทรขอ โอ ที พี หรือให้โอนเงิน และตรวจสอบข้อมูลทุกครั้ง หากมีความสงสัยให้โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง และอย่าแชร์ข้อมูลจากข่าวลือ เพจที่ไม่น่าเชื่อถือ หากประชาชนได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงออนไลน์ รีบดำเนินการแจ้งความ หรือโทรสายด่วนที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อระงับบัญชีคนร้ายภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และรีบเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมตามรอยหม่อมเจียงคำ เมื่อวานนี้ที่ลานหม่อมเจียงคำวัดสุทัศน์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สืบสานวิถีอุบล ตามรอยหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมหมอลำเมืองดอกบัว และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมภายในงานวันที่ สิบเก้า ตุลาคม มีการจัดขบวนแห่ทางวัฒนธรรม สืบสานวิถีอุบล การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจากชุมชนต่างๆ การแสดงจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีการแสดงจากกลุ่มเยาวชน และการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมกว่า ยี่สิบ บูธ นอกจากนี้มีการแสดงหมอลำ จากสมาคมหมอลำเมืองดอกบัว นำโดยนายฉลาดส่งเสริม ปอฉลาดน้อย ศิลปินแห่งชาติ การสาธิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี เช่นการสาธิตอาหารพื้นถิ่น กิจกรรมเวิร์กช็อป ด้านศิลปะ งานใบตอง สำหรับในวันนี้มีพิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุประทาน เพื่ออุทิศถวายแด่หม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา รวมทั้งกระบวนอัญเชิญเครื่องยศและพิธีวางขันหมากเบงสักการะ เพื่อแสดงความเคารพ แนะนำรำลึกคุณูปการของท่านที่มีต่อชาวจังหวัดอุบลราชธานี การจัดงานสืบสานวิถีอุบล ตามรอยหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ปลูกฝังค่านิยมความกตัญญูกตเวที และความเสียสละในสังคม พร้อมทั้งสร้างสรรค์กิจกรรมการท่องเที่ยว ที่สะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเมืองอุบลราชธานี และยกระดับให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน อันจะนำไปสู่การสร้างรายได้ และความภาคภูมิใจให้แก่ชุมชนในพื้นที่ สำหรับหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา เป็นผู้มีจิตสาธารณะ มีความกตัญญูกตเวที และได้บำเพ็ญประโยชน์แก่บ้านเมืองอย่างยิ่ง โดยได้มอบที่ดินมรดกตกทอด ให้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินรวมหกแปลง ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการสำคัญ ได้แก่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี ทุ่งศรีเมือง โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ศาลจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทำการอำเภอเมืองอุบลราชธานี และศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า พยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ข่าวบริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองอุบลราชธานี จะทำการปรับปรุงระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้า ต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวดังนี้ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณข้างโรงเรียนนารีนุกูล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณถนนแจ้งสนิทขาเข้า ตั้งแต่ศูนย์วิจัยข้าว ถึงบริษัท เค ที Metal Sheet บ้านดอนชี บ้านขาโคม บ้านทุ่งนาเพียง บ้านปะอาว บ้านสร้างหมากแข้ง บ้านก่อบึง บ้านหนองขอน และบ้านหนองไหล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณถนนแจ้งสนิทขาเข้า ตั้งแต่ศูนย์วิจัยข้าว ถึงบริษัทชาพากรุ๊ป บ้านดอนชี และบ้านขาโคม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดับไฟฟ้าบริเวณปากซอยสรรพสิทธิ์ สิบ และ สิบสี่ เทศบาลเมืองแจระแมจะส่งเจ้าหน้าที่ออกสำรวจข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองแจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนกว่าจะแล้วเสร็จเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการจัดเก็บภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานพัฒนารายได้เทศบาลเมืองแจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ หนึ่ง หก สอง สี่ ต่อ หนึ่งห้า โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีรับสมัครพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานเวชสถิติจำนวนหนึ่งอัตรา และตำแหน่งนักรังสีการแพทย์จำนวนหนึ่งอัตรา รับสมัครทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษเท่านั้น ส่งเอกสารการสมัครทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษที่งานทรัพยากรบุคคล โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เลขที่ สี่ศูนย์ห้า ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สอง จบข่าว กรกฎภูมิบรรณาธิการข่าวทัชวรรณ นรเจริญ อ่าน
You are listening to Radio Thailand F M ninety-eight point five.